ส่องไอจีแอฟ ทักษอรแทบแตก หลังเห็นทิมพิธาโผล่ไลก์กลางไอจี เรียกได้ว่านอกจากจะโสดแล้วก็ยังสวยขึ้นทุกวันสำหรับแอฟ ทักษอร ที่ต้องบอกเลยว่าโสดมานานหลายปี แฟนๆก็ลุ้นอยากให้แม่ได้มีรักครั้งใหม่เร็วๆ โดยเฉพาะทางด้านลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ ที่คอยเชียร์คุณแม่อยู่ตลอด แต่ก็ยังคงไร้วี่แวว ล่าสุดทางด้านสาวแอฟได้ออกมาโพสท่ายืนถ่ายรูปกลางแดดจ้าๆ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าแดดจ้าขนาดนี้ก็ทำอะไรเธอไม่ได้ เพราะเธอสวยทะลุแดดไปเลยและต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตตาดี เห็นทิมพิธาโผล่กลางไอจีของสาวแอฟ หลังเห็นภาพล่าสุด งานนี้ทำเอาหลายคนกรี๊ดหนักมาก เพราะถือว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนรอคอย ซึ่งงานนี้บอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านชาวเน็ต เห็นทิมพิธาเข้าไปกดไลค์แอฟ ทักษอร ทำเอาชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์เชียร์กันสนั่นเลยทีเดียว โดยชาวเน็ตต่างๆเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าแอบเชียร์พี่แอฟกับพิธา เหมาะสมกันมากค่ะ และต่างฝ่ายต่างไลค์เป็นกำลังใจให้กัน แอะแอะกดหัวใจกันไปมา ขอให้จริงด้วยเทิน พักที่จะล้อมพร้อมที่จะรักหมามีแอฟ ส้มรักแม่แอฟนะคะ เป็นกำลังใจ support หัวใจให้เสมอนะคนสวย